หลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว
ปลาให้สามตัว
ปลา
ครับเอาปลามาให้3 ตัว
ปลานี่ก็ตีเป็น
ไม่รู้ผมก็ยังจะให้วันนั้นแหละ
ยกว่าว
ยกว่าวนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเล่นดินนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นี่แล้วเนาะเราก็ เจอกับอาจารย์สมเพชรนะคะทุกคน
มาครั้งนี้เนี่ยนะครับหลวงปู่ให้ยกว่าวข้างหน้า ให้ยกว่าวข้างหน้า ก็คง วันที่11นะครับวันที่11ก็ขอเชิญนะครับ FC ทุกท่านใครที่อยู่ใกล้ อยากจะมาร่วมนะครับ ก็มาได้นะครับวันที่11นะครับเริ่มตั้งแต่9โมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ มาหลวงปู่ก็คงจะให้วันนั้นแหละ
ยกว่าว
ยกว่าวนั่นแหละนะครับ
ที่11
น่าจะหลวงปู่น่าจะให้
โชค
โชคนะครับ
แต่โชคนี้ความฝันอาจารย์ที่ปู่หลวงปู่ให้บ้างแล้วมีไหมครับ
ก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่มั่นใจเพราะมันตีพลาดมาหลายงวด
อ๋อ
แล้วก็งวดที่แล้วก็พลาดห่างด้วย
ครับงวดนี้ฝันยังไงบ้างอาจารย์เพื่อให้
นะ
FC ตีเอาเลย
คือสิ่งที่หลวงปู่ให้นะครับก็คือหลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว
ปลาให้สามตัว
ปลา
ครับเอาปลามาให้3 ตัว
ปลานี่ก็ตีเป็น
ไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้ตีว่านั่นก็คือ เหมือนกับว่า ปลาเนี่ยมันอยู่ในครุแล้วนะครับมันจะเป็นครุแต่ทีนี้
อืม
หลวงปู่ให้3ตัว
ครับ
นี่หลวงปู่จับเองเลยนะฮะจับปลาให้ผม3ตัว จับ ทีนี้ ไอ้3ตัวเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้ให้ไปปล่อย แต่ให้เอาไปทำกิน ให้ไปฆ่า
ไปฆ่า
ทำกิน
อืม
เอาไปทำกินเอาไปทำแกงนะฮะ
ครับ
แล้ว ผมก็ไม่กล้าฆ่า แต่ว่าหลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว นะ แต่ผมก็ยังไม่กล้าตีแต่ถ้าตีก็ น่าจะประมาณ83นะครับแต่ถ้าฆ่าเนี่ยมัน
ครับปลาก็แปดเนาะ
จะเป็นศูนย์
ตายนะน่าจะเป็น830อะไรทำนองนี้นะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนเป็นแนวทางเล่นๆ
จากที่หลวงปู่ให้มาผมน่าจะตีได้ตอนนี้ครับ
โอ้ตีได้ประมาณนี้นะครับทุกคน
ประมาณนี้ครับ
กับ830
ทีนี้ครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
ฝาเครื่องดื่มด้วยเนาะ
เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขฝาเครื่องดื่มเนาะ
ฝาเครื่องดื่ม
ฝากเครื่องดื่มอีกรอบ
ว่าจะตรงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขฝาเครื่องดื่มนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมขอหลวงปู่ไว้แล้วนะครับว่ายังไงก็ขอเด้อลูกเอาเด้อขนมก็จะเงินหน้าสม
ครับ
ปรักสมสตางค์ลูกเอากโกนเจ้ากำตอบอัดกรอลูกเอาเอ้ยมันเมียนจะได้ตีหนึ่งเกิดความหวังเธอจัง เธอ จังกาเธอแสรครับมันเป็นบานพรบานเมกเตปัญหาดูโกนเจ้าบันเตรรับ
ฝาแง้มไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด
สองให้ มันก็แสดงก็จองบานโชคบานเรียบไอ้ลูกเอานี่มือหนึ่งนี่เด้อลูกเอาเด้อ
คนนะครับหนุนฝานะครับ
มือหนึ่งกรวบ
มือหนึ่งกรอบนี่
โอ้
มันจะได้อะไรเนาะครับ โอ้มันเดี๋ยวดูก่อน มองไม่เห็นดิ
อาจารย์พูดนะครับ
<laughs> แว่นตาต้องหาแว่นนะครับผม
สีแดงแดงสีแดงแดง
ข้างหนึ่งมันสามตัวข้างหนึ่งมันสองตัวครับ
เอาหมดเลย
ฮะ มีทั้งสองตัวสามตัวเลย
สามตัวนี่คือ 116ครับ
116อ่ะ
116
โอ้
สองตัวล่ะ
สองตัว
สองตัว24
24
24
อันนี้ในฝาเนาะในฝาเนาะ
ครับ 116 นะครับ
116
สามตัวนี้116
24
116ครับ
24
อีกสองตัวสองตัวนี้24นะครับ เพราะ24ก็งวดที่แล้วนี่แล้วให้ไปเลยไม่ออก
อ่ะ
ไม่ใช่จะมางวดนี้หรือเปล่า
อาจารย์โชว์รอบก่อน วันนี้บ่
มางวดนี้มั้ง เนาะหลวงปู่ยังตามให้อยู่ด้วยนี่นะครับ
โชว์เถอะ ยังตามให้อยู่ได้ครับ
แต่วันอันนี้เอาเป็น
แนวทางไปก่อน
แนวทางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่11นะครับวันที่11ที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบวงสรวงให้หลวงปู่นะครับ ก็ วันที่11น่าจะไม่พลาด
วันที่
นี้ใครอยากจะมาก็ขอเชิญนะครับ
11อาจารย์จะมาบวงสรวงที่นี่
ที่นี่ครับ
เอาใบสีเอาผลไม้มาไหว้
เอาบายศรีผลไม้เตรียมของมา
อืม
บวงสรวงที่นี่ครับ
เปิด
เพื่อเปิดทรัพย์นะครับเปิดทรัพย์ให้
ถวายบูชาครู เปิดบูชาครูเปิดทรัพย์ไหมอาจารย์
ครับ
พอดีเลย
เปิดทรัพย์
ที่นี่
ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพร่วม
บวงสรวงเปิดทรัพย์ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ขอเชิญนะครับ
อาจารย์โบเบอร์โทรอาจารย์นะสิเพื่อใครจะเป็นภาพร่วม็
ก โทรติดต่อมาที่เบอร์ของผมเลยก็ได้นะครับ
อาจารย์จดเบอร์โทรนะครับ
เขียนเบอร์โทรใส่กระดาษ
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
มาผมเอากระดาษให้
นะครับใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมช่วยอาจารย์นะครับอาจารย์บวงสรวงตรงนี้เปิด บูชาครูแล้วก็ผล
0 9 8 1 5 3 3 4 6 8โอ้ ตัวนี้ต่อนะครับต่อมานี่468มันเขียนตัวใหญ่เลย
เลย
ไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวเราลุ้นทุกคนนะครับ
นะครับ
โทรอาจารย์สมเพชรทุกคนแคปจอไว้นะครับ
นะครับ468นะครับลงท้าย นะครับ098 1533 468นะครับเป็นเบอร์โทรของผมเองนะครับ ใครจะร่วมก็โทรมาได้นะครับในเบอร์นี้นะครับ
ไปผลไม้นะครับหลวงปู่สวง
ผลไม้ผลหมากรากไม้นะครับ
ขึ้นว่าวเลยใครจะเป็นเจ้าภาพว่าวครับ
ขึ้นว่าวด้วยครับใครจะเป็นเจ้าภาพว่าวใครจะเป็นเจ้าภาพ ผลไม้ใครจะเป็นเจ้าภาพบายสีนะครับสามารถโทรติดต่อมาได้นะครับ
บายสี
ครับถ้า
ในวันที่11นะครับเพื่อเปิดทรัพย์นะครับเปิดให้
เปิดซับด้วยกันนะครับ
เปิดภูมิให้หลวงปู่ด้วย นะครับก็ จะสวดธรรมถวายหลวงปู่ด้วยวันนั้นนะครับก็คงจะสวดธรรม
วันที่ 11นะครับ
วันที่11ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับก่อน11นะทุกคนนะครับเดือนนี้นะครับเดือน
นะ เดือนตุลา
ตุลาคม 2567
เดือนตุลา เพื่อลุ้นวันที่16ตุลา
วันที่16เพื่องานกฐินบุญกฐินเยอะต้องเอาเลขก่อนของหลวงปู่ก่อนเพื่อทำบุญกฐิน
ครับ
อาจารย์โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
ใบต่อไป ขอโชว์เลขก่อนจบนะครับทุกคน
ไปข้างล่างค่ะ
ข้างล่างครับข้างล่าง
ไม่ไม่
ไม่
ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างถุงครับ
อ๋อ
ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลองไว้เดี๋ยวมันจะติด
เอาลงไปโอเคครับ
อันนี้นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายมีฝาก
ข้างบนนี้ก็คือหลวงปู่เอาปลามาให้นะครับ3ตัวและให้ผมค่า
เลขฝันเนาะ
นะฮะตัวนี้เลขฝันแต่ว่า
เลขฝัน
ตัวนี้คือเลขฝานี่นะครับฝาในฝานี้นะครับที่ขอหลวงปู่เมื่อกี้นะครับ116นะครับ
ค่ะ
แล้วก็24นะครับหมายความว่ามันมีเลขอยู่สองข้างนะฮะ
ครับ เป็นแนวทางถ้าใครอยากได้เด็ดๆก็เดินทางมาได้นะครับ ใครจะเดินทางมาก็มาได้เลยที่กระท่อมสูง นะครับทุกคนกระท่อมสูงอยู่บ้านจะบก
กระท่อมสูงอยู่บ้านจะบ้านละลม
บ้านละลม
บ้านละลมเขตบ้านละลม
เออ ขอ
บ้านจะบกแล้วนี่บ้านอะไร
เขตระหว่างบ้านละลมกับบ้านจะบกนะฮะบ้านจะบกจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะบ้านละลมจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
อืม
ใครอยากมาร่วมงานก็มาได้ด้วยวันที่11นะครับ
วันที่11
ตุลา
ตุลาคม
ตุลานะครับวันที่11นะครับวันที่ 11
11
11
ก็ยังมี11อยู่ตรงนั้น
โอ้
โอ้
สมพ่ออาจารย์บอกวัน11 11อยู่
แล้วก็ 16วันที่16
โอ้ โอ้โห มันไปหมดตัว 16
11 ของวันที่ 16
นะหลวงปู่จะให้มาวันนี้
วันที่
ปริศนาแล้วเปล่า
เดี๋ยวจะให้วันนี้ให้รวยมั้งวันที่16นี่จะให้คนจะให้ FC รวยมั้ง
เราบวงสรวงวันที่11
ครับ
แล้วก็เลขออก
11 เลขออกวันที่ 16
16 โอ้โห
พรุ่งนี้
ทำไมมันจะแม่นเนี่ยนะ
มันลงตัวอยู่นะครับนะเนาะก็
ลงตัวเป๊ะเลยนะครับ
ขอเชิญนะครับ FC ทุกคนนะครับที่อยู่ใกล้ๆอยากจะมาร่วมขอเชิญนะครับมาเปิดทรัพย์ด้วยกันนะครับ
เปิดทรัพย์ที่นี่นะครับทุกคน
เปิดทรัพย์ที่นี่ที่นี่เป็นที่อยู่ของหลวงปู่ที่แท้จริงนะครับถ้าใครๆก็มาเจอหลวงปู่อยู่ที่นี่
ครับ
และเป็นที่หลวงปู่ให้หวยแม่นด้วยตรงนี้เนาะ
ครับตรงนี้เนี่ยถ้าหลวงปู่ให้นี่แม่นมากนะครับหลวงปู่ก็ดำนาอยู่ตรงนี้แหละครับข้างหลังกระท่อมนี่แหละ
ครับ
ครับ
นะฮะ ที่ดำนาก็หลวงปู่ก็ดำอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้รักษาคนด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดินที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับดินที่อยู่ข้างล่างกระท่อมเนี่ย
ครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
จะเป็นดินที่หลวงปู่เอามา เวลาหลวงปู่บอกหวยถูกเนี่ยคนตีหวยถูกหลวงปู่จะป่วย
ป่วย
อืม
และน้ำหนองเนี่ยนะครับ น้ำหนอง
ตามขา
จะบวมไหล นะครับ
ครับ
แต่ว่า พอเราจะไปเช็ดไปถูแกบอกให้เตะคอมเทอร์เวีย นะฮะ
แปลว่าอะไรครับ
ไม่
ไม่ต้องทำอะไร
ยามันจะทำมันอย่างนี้นะครับ
อื ม
คอมเทอร์เวียนี่ นะครับแล้วก็หลวงปู่ก็จะนั่งป่วย แต่พอเอาดินนี้กินนะครับวันหลังมาเนี่ยไอ้ที่แผลที่น้ำหนองไหลเนี่ยบวมเนี่ยหายนะครับไม่มีนะครับเป็นเนื้อธรรมดาธรรมดา
อืม
ครับ
แล้วก็อาการป่วยก็หาย
ครับผม
นะครับ
ที่ไปที่มา
ค่ะ
นี่คือ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้แนวทาง FC นะครับ
ครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนได้ร่ำรวยนะครับความปรารถนาของหลวงปู่ก็อยากให้ลูกหลาน มีเงินมีทองมีกินมีใช้แหละแต่มันติดที่ว่าหลวงปู่บอกไม่ได้เพราะว่าหลวงปู่ชี้ขึ้นข้างบนว่าเบื้องบนเขาจะลงโทษ นะครับหลวงปู่ก็จะทำนั่นทำนี่ให้ลูกหลาน
อืม
เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่
ค่ะ
แค่แนวทางนะทุกคนครับ
แนวทาง แล้ววันที่
11
11นี้
ของแท้
ของแท้นะครับวันที่11ยังไงก็ได้นะครับหลวงปู่ให้มาเนี่ยเห็นไหมครับเปิดฝา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันที่11นะครับนี่คือวันที่
หลวงปู่จัดให้เลย
11 แล้วเปิดฝามาเนี่ย วันที่16เนี่ย
เด็กจะออกที่
เลขจะออก 16
อันนี้จะออก
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
คนครับขอบคุณครับ
เป็นแค่แนวทางนะทุกคนใครชอบก็สามารถไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะ
เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ให้รับชมแบบสนุกสนานไปนะครับ
เลขฝันนะคะ 830นะและก็
เป็น
เลขฝาเครื่องดื่มที่ถวายหลวงปู่สวงนะคะ
เขาเรียกอะไรข้อมูลไว้เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้
116แล้วก็ 24 นะคะทุกท่านเนาะ
สุดท้ายก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ยังไงก็ขอ ให้ทุกท่านนะคะมีโชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ